สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด เนาะครับผม อันนี้วันนี้น้องได้ เหรียญใหม่มาเนาะครับผมเนาะ วันนี้เหรียญใหม่ น้องมา ก็ราคาก็พุ่งกระฉูดเลยเนาะครับผมเหรียญออกใหม่เมื่อวันที่สิบสามเนาะก็ จากประสบการณ์เนาะครับผมก็วันที่สิบหกที่ผ่านมาก็มีคนถูกหวยกัน โอ้หลายสิบคนครับผมเนาะสำหรับบูชาอันนี้ไปแล้วก็มันเป็นพิธีใหญ่เนาะครับผมเนาะมันราคามันเลยแรงเนาะ ขนาดน้องคาดการไว้ก็ยังเกินที่น้องคาดการไว้อีกเนาะครับผมเนาะแล้วเป็นพิธีใหญ่แล้วก็ เกจิอาจารย์หลายๆท่านได้มาปลุกเสกเนาะ ก็เป็นอีก งานหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เนาะครับผมเนาะแล้วก็เป็นงาน เดียวเนาะที่เป็นการหล่อพระประธานในโบสถ์ด้วยเนาะครับผมเนาะมันก็เลยเป็น งานที่ยิ่งใหญ่และเหรียญก็ซึ่งเกิดประสบการณ์กับหลายๆคนเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในรายการเนาะอันดับแรกน้องก็กลับ ขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามเนาะกด กดติดตามกด กระดิ่งให้ให้ผมเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็ลูกค้าเก่าใหม่ทุกท่านเนาะครับผมเนาะที่ ติดตามรับชมเนาะซื้อขายกับผมเนาะครับผมแล้วก็ ออเดอร์นี้บางออเดอร์เนาะก็ลองโทรเช็คมาเนาะบางบางออเดอร์เนาะบางทีออเดอร์ที่สั่งกับน้องไว้เนาะก็น้องก็เริ่มเริ่มทยอยเคลียร์แล้วก็บางอย่างก็เริ่มมาแล้วเนาะครับผมเนาะก็ กราบขออภัยพี่ๆที่ให้รอนานเนาะครับผมเนาะ สำหรับห้าพยัคฆ์เนาะมีพี่ท่านหนึ่งสั่งผมไว้เนาะก็ลองลองโทรมาเนาะครับผมเนาะห้าพยัคฆ์เนาะไอ้ห้าพยัคฆ์ลงยาเดี๋ยวน้องจะโทรไปแจ้งเนาะสำหรับพี่อะไรเดี๋ยวน้องหาเบอร์โทรอยู่ <laughs> พอดีน้องจดไว้ตรงไหนไม่รู้เนาะน้องกราบขออภัยเนาะสำหรับสมาชิกใหม่เนาะที่ใครเข้ามาอยากซื้อขายกับผมก็อันนี้ครับอันนี้สแกน ไลน์ผมได้เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เบอร์โทรน้องเนาะครับผมเนาะสำหรับเบอร์โทรอันนี้เลขบัญชีน้องเลขเดียวเท่านั้นเนาะครับผมเนาะสำหรับ เลขบัญชีเนาะครับผมเนาะ ก็ เลขหมายเลขนี้หมายเลขเดียวเนาะที่น้อง ใช้อยู่ณปัจจุบันเนาะครับผมเนาะหรือค้นหาไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะครับผมจะขึ้นเด้งเลยนะครับผมเด็กวัดเจ็ดแปดแปดเนาะครับผมเนาะ หรือเลขแปดเนี่ยเจ็ดแปดแปดท้ายหรือแปดแปดแปดท้ายเนี่ยน้องก็จำไม่ได้เนาะ พอดี <laughs> พอดีน้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะมันก็เลยงงๆเดี๋ยวน้องกลับเข้าไปดูก่อนว่ามันเป็นชื่ออะไรกันแน่เนาะครับผมก็ลองทักเข้ามาครับผมส่งติ๊กกงติ๊กเกอร์ทักเข้ามาสำหรับเลขการส่งเนาะบางทีน้องก็ขออภัยถ้าน้องลืม ไปเนาะครับผมเนาะอันนี้น้องก็เอาก็ถือว่าไม่ top เท่าไหร่เนาะก็ลอง top เหมือนกันเนาะครับผมเนาะสำหรับ เหรียญไอ้ เก้าอธิ อธิบดีนานาคราชเนาะนาคราชเนาะ นี่ครับพิธีใหญ่เนาะที่น้องได้ไปช่วยงานมาเนาะครับผมเนาะก็ถือว่าน้องไม่ทันจักสักเหรียญเลยเนาะครับผม <laughs> น้องไม่ทันสักเหรียญเนาะพอดีน้องบ้านไกลแล้วเขาก็เปิด เปิดประมาณทุ่มหนึ่งเปิดจองประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะครับเนาะพอดีน้องบ้านไกลเก็บของเสร็จน้องก็กำลังขี่รถกลับเนาะกลับมาถึงบ้านเขาเต็มกันหมดแล้วเนาะเรื่องการจองเนาะ น้องก็เลยไม่ทันสักเหรียญอันนี้น้องไปไล่ตามเก็บมาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวอันนี้น้องจะทำคลิปต่อไปเนาะในเรื่องราคาเนาะอันชุดนี้สี่ชุดก็เหมาก็ผมเหมามาก็ สองพันเดียว <laughs> สี่เหรียญเนี่ยอันนี้เหรียญทองแดงเนาะเหรียญปอกลูกปืนเนาะ อันนี้เดี๋ยวเช็คราคาอีกทีนึงพอดีไปจิกกับหลวงพี่มาหลวงพี่ยังไม่แจ้งราคาจิกมาก่อนเนาะครับผมเนาะ <laughs> แต่ว่าสองเหรียญเนี่ยเนาะถ้าเหมาสี่เหรียญนี่น้องก็ให้สองพันสองได้เนาะเดี๋ยวน้องจะทำคลิปต่อไปแต่ว่าถ้าแยกเหรียญน้องก็ขอ คนละราคาเนาะถือว่าราคาก็สูงอยู่ครับเนาะ ถือว่าราคาสูงอยู่เนาะณตอนนี้เนาะ ก็ลองทักมาเดี๋ยวน้องจะอันนี้สำหรับตัวท็อปที่น้องได้มาเนาะ ก็ สำหรับ ตัวท็อปสุดนะหน้ากากทองคำนี่อย่าไปหวังเลยครับตอนนี้พันไอหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วเนาะครับผมเนาะเอากล้องอยู่ใช่ปะกล้องกล้องกล้อง หมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วเนาะถ้าใครสู้ไหวก็ทักลองทักมาครับผมเผื่อน้องหาได้เนาะก็มีช่วงนี้ก็มีคนเปิดเปิดอยู่เห็นคนเปิดเปิดอยู่เรื่องหน้ากากทองคำเนาะ ก็สวยน่าเก็บน่าใช้ครับผม เรามาชมเลทกันก่อนอันนี้เลทเนื้ออัมปากาอันปากาเนาะราคาหลักร้อยครับผมเนาะ อันนี้เก้าร้อยบาทเนาะครับผมเนาะสำหรับเนื้ออันปาก้าเนาะยังไม่แกะซีลพอดีกล้องหากินหายังไม่เจอเลยพี่ <laughs> ต้องรบกวนครับผมเนาะชัดไม่ชัดยังไงก็ชี้แจงมาได้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องต้องหาซื้อกล้องใหม่แล้วล่ะเนาะ ครับผมอันปาก้าเนาะ อันปาก้าอันนี้ไม่รู้ว่าถ้าใส่ไปมันจะดำจะอันนี้หรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจน้องก็แล้วแต่เหงื่อใครแต่ละคนเนาะนี่ครับเลทก็ยังไม่แกะซีลเนาะครับผมเลขก็อยู่ข้างในเนาะตัวเลขตัวโค้ดเนาะ ครับผมสวยๆครับผมเนาะ ก็ลองทักมาถ้าใครสนใจเนาะสำหรับเลทก็มีมียอดอยู่พอดีน้องไปเหมามาเนาะ น้องไปเหมามา ก็ลองคุยกันได้เนาะเรื่องราคาต่อรองมาดูครับผมอันนี้น้องขอเปิดเก้าร้อยก่อนเนาะครับผมเนาะ น้องก็มียอดให้อยู่ เล็กๆน้อยๆพอดีน้องไปเหมาเข้ามานี่ครับนี่น้องไปเอาเข้ามาเนาะ เขาให้ถูกเนาะก็พอดีน้องก็ไปเจ็บ ไอ้จับเหรียญอันนี้มาก่อนเนาะ <laughs> เงินน้อยก็เอามาน้อยก่อนนะครับผมสำหรับเหรียญเนาะครับผมเนาะอันนี้ราคาเก้าร้อยบาทเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะสำหรับเหรียญตัวนี้เนาะก็มียอดอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ เหรียญเนื้ออัลปาก้า แล้วก็ เราก็มาชมเหรียญกันเลยเนาะครับผมเนาะผ่านไปห้านาทีเนาะอันนี้กรอบจะแตกหน่อยนึงเนาะเพราะการส่งหรือไงเนี่ยนะน้องก็ไม่แน่ใจเนาะอันนี้หมายเลขสองศูนย์ห้าเนาะหมายเลขนี้อันนี้สร้าง สร้างกี่องค์วะ สร้างสองเก้าเก้ามั้ง สองเก้าเก้า น่าจะสองเก้าเก้าองค์น้องก็จำไม่ผิดเนาะ นี่ครับสองศูนย์ห้าครับผมหมายเลข นี่ครับเนาะ สวยๆครับผม สำหรับลงยาแดงเนาะ ก็ราคานี้ก็ อันนี้ก็แปดพันเนาะครับ <laughs> น้องได้เจ็ดเกือบแปดเนาะน้องขอต่อรองอันนี้น้องก็แปดพันก็รักษา รักษาราคาไว้ก่อนเนาะให้มันถูกให้พี่ๆได้แบ่งถูกก็อาจจะมีเหรียญเดียวเนาะในหลัก แปดพัน เนาะถ้าใครสนใจเนาะครับผมเนาะใน แปดพัน นี้เนาะ นี่ครับเนาะ สวยๆครับผมนี่มีโค้ดนะข้างบนเนาะ แล้วก็สองศูนย์ห้ากล้องอาจจะไม่ชัดเนาะครับผมเนาะ สำหรับกล้องครับผม นี่ครับตัวยันครบสูตรอันนี้เขาเรียกว่านาคเกี้ยวหรือนาคอะไรเนี่ยน้องก็ไม่แน่ใจเนาะครับผมเนาะตัวยันเนาะโชคลาภอันดับแรกโชคลาภมาเลยครับผม นี่ครับ โชคลาภเมตตาค้าขายเนาะครับผมอันดับแรกคนก็ถูกหวยกันเยอะครับผมเนาะถูกหวยทั้งสามตัว ทั้งสองตัวล่างสองตัวบนก็มีนะครับผมคนที่ถูกและคนที่ถูกนี่ไม่ใช่ว่าจะถูก บอกตรงๆถ้าว่าเอาถ้าว่าตามวิทยาศาสตร์ตาม ตามหลักการเนาะ ถ้าคนถูกด้านหลังเหรียญนี่ ก็มีแค่ไม่กี่คนเนาะที่ถูกด้านหลังเหรียญเนาะถูกไอ้ตามเลขเนาะเพราะว่าเลขมันต้องมีคนถูกอยู่แล้วเนาะแต่นี่บางคนที่ถูกที่ประสบการณ์ที่ถูกน่ะเหรียญนี่คนละเบอร์กันเนาะครับผมคนละเบอร์คนละ เขาเรียกว่าไงเหมือน หกเจ็ดเจ็ดหกครับผมเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกนั่นไอ้ที่เขาถูกนะเขาได้เหรียญเบอร์เขาได้ทองแดงเบอร์ สี่ร้อย เท่าไหร่สี่ร้อย เก้าสิบสามมั้งเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะครับผมเนาะนะครับสี่ร้อยเก้าสิบสามแล้วเขาก็ถูก เลขเลขสองตัวล่างใช่ไหมสองตัวล่างศูนย์สามนะครับเนาะ นั่นนะครับก็ประสบการณ์เนาะอันนี้ผมว่าก็น่าจะประสบการณ์เนาะ แต่พระบูชาเขาก็เอาเจ็ดเจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดไปเนาะครับผมเนาะ ตองเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดเนี่ยน้องจำไม่ได้เนาะคนที่ถูกคนที่ถูกเนาะคนที่ถูกหวยคนนั้นเนาะประสบการณ์เนี่ยอันนี้ก็ยกตัวอย่างครับผมเนาะมันก็ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญถ้าเรื่องบังเอิญนี่ผมก็ว่าตีไปถ้าว่าเลขโค้ดเลขอันนี้มัน บางคนเขาก็ซื้อเลขโค้ดเนาะมันก็ถูกมันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญและโชคลาภก็ได้เนาะครับผมเนาะของเขาเนาะ แต่วันนี้เขาก็ถูกหลายคนหลายท่านเนาะบางคนก็ถูกลอตเตอรี่รางวัล เลขท้ายสองตัวอย่างเงี้ยเลขท้ายสามตัวหน้าอย่างเงี้ยครับผมเนาะก็มีครับผมเนาะ ก็มีประสบตอนนี้ครับราคามันก็เลยพุ่งกระฉูดเนาะตอนแรกน้องก็เงียบๆอยู่ครับเนาะก็กำลังหาหาแบบ หาแบบราคาเบาๆมากที่สุดเนาะเอาไปมามันมันไม่ไหวครับผมมันปล่อยไว้ไม่ได้ถ้าปล่อยไว้นี่ราคานี่ดีดไปยันเป็นพันครับผมเนาะถ้าสำหรับทองแดงเนาะแต่อันนี้นี่ ราคาจองนี่ออกวัด ออกวัดก็ สองพัน กว่าบาทเนาะน่าจะประมาณนี้ สองพัน กว่าบาทแล้วก็ พอ สองพัน กว่าบาทก็อันนี้น้องก็น่าจะต่อมือสองมือสามมาอีกทีนึงเนาะ <laughs> ราคาก็สูงมันก็เลยถีบตัวขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็มีแต่คนอยากได้ด้วยเนาะครับผมเนาะ สำหรับ ลุงยาแดงเนาะสวยๆครับผมเนาะสำหรับผมผมก็ชอบเลยเนาะสวยๆเลยนี่ครับ เนาะอนาคตไม่แน่น้องถ้าไม่มีใครเอาก็น้องก็อาจจะใส่กรอบก็ได้เนาะครับผมเนาะใส่กรอบเลี่ยมเนาะสวยแจ่มเลยครับเนาะ สำหรับองค์นี้ สวยๆเลยครับเนาะ ลงยาแดงเนาะ ราคา แปดพัน เนาะอันนี้ แปดพัน ก็ถือว่าตอนนี้ก็กำลังหาได้เนาะครับผม แปดพัน เนาะแต่ว่าถ้าต่อไปผมก็ไม่แน่เนาะก็ หน้ากากทองคำก็ เก้าพัน กว่าบาทราคา เปิดจองเนาะครับผมเนาะตอนนี้ก็ ปิดประมูลกันที่ หมื่นแปด หมื่นเก้า เนาะครับผม หมื่นแปด หมื่นเก้า ประมาณนี้ หมื่นเจ็ด ถึง หมื่นเก้า ปิดประมูลนี่ก็น้องก็ว่าถ้าราคานี้ก็อาจจะหาได้เนาะถ้าราคานี้เนาะหน้ากากทองคำเนาะอันนี้ยังไม่ยังไม่ใส่กรอบนะยังไม่รวมกรอบ <laughs> ยังไม่รวมกรอบครับเนาะก็ราคาก็ไปแรงเพราะว่า ของหลวงพ่อนี่ เคยมีประวัติเคยมีประสบการณ์เรื่องนาคเจ็ดกษัตริย์เนาะ เกี่ยวกับนาคเจ็ดกษัตริย์มาแล้วเนาะ พอมาพิธีนี้ก็ หลวงพ่อก็ท่านได้ปลุกเสกตอนเสาห้าต้นเดือนเนาะเสาห้าต้นเดือน วาระแรกเนาะเสาห้าที่ปลุกหลวงพ่อได้ปลุกเสกแล้วก็วันนั้นผมได้อยู่ในเหตุการณ์ได้อยู่ในทั้งวันเลยเนาะวันนั้นน้องไปวัดทั้งวันเลยน้องก็ได้เห็นหลวงพ่อท่านได้เข้าปลุกเสกเนาะวันนั้นนี่รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเช้าจัดของจัดอะไรเนาะแล้วก็หลวงพ่อได้ทำพิธีปลุกเสกรอบนึงแล้วเนาะรอบบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่หลวงพ่อก็ได้ใส่อีกรอบนึง อัดไปอีกรอบนึงก็ตกเย็นหลวงพ่อเห็นเขาว่าหลวงพ่อก็อัดอีกรอบนึงช่วงค่ำๆเนาะแล้วก็ทุกเช้าของ ของที่ตอนที่พระอยู่ที่วัดนี่ทุกๆเช้าตอนตีสี่ตีห้าหลวงพ่อก็ได้ลุกขึ้นมาปลุกเสกอีกทีนึงเนาะ ในเรื่องของการปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็พอมาวันที่สิบสามเนาะก็ได้ปลุกเสกเป็นพิธีใหญ่เนาะก็หลายๆอาจารย์เนาะก็จะมี อาจารย์หนึ่งในนั้นก็จะมีฤาษีคัมภีร์อาจารย์สุริยันเนาะฤาษีคัมภีร์ก็ โชคลาภค้าขายมหาเสน่ห์อยู่แล้วนะครับผมเนาะ ก็ ฤาษีคัมภีร์ก็ สุดครับผมคนไต้หวันคน สิงคโปร์เนาะคนมาไอเขาเรียกว่าหวยพวกเจ้ามือหวยลาวเจ้ามือหวยฮานอยอะไรเงี้ยก็เอา ตะกรุดเข้าไปก็หลายคนครับผมพวกเจ้ามือโหลกเจ้ามือเลขเนาะครับผมพวก พวกเสียงเสียงโชคเนาะครับเพราะว่า ฤาษีคัมภีร์เขา สุดทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะเรื่องการเสี่ยงโชคเรื่องการค้าขายเมตตามหาเสน่ห์เนาะครับผมเนาะ ก็มีสายหลวงปู่หงเนาะลูกศิษย์หลวงปู่หงก็มีเนาะก็มีอาจารย์เต๋าอาจารย์พระครูปิยนัทเนาะ ก็ทางสุรินทร์ก็อาจารย์เสกสรรมั่งเนาะถ้าน้องกล่าวผิดก็ขออภัย ก็พระอาจารย์โขง อันนี้ก็สุดยอดครับสายเหนียวเนาะครับผมเนาะพระอาจารย์สุริยันก็ที่ว่า ก็อันนี้ก็สูตรเหมือนกันเนาะวัดป่าวังน้ำเย็นใช่ไหมเนาะ จังหวัดมหาสารคามเนาะครับผม แล้วก็ ก็มีแต่อาจารย์เด็ดๆทั้งนั้นเนาะครับผมถ้าใคร ถ้าใครอันนี้น้องก็จำไม่ได้เนาะหลายๆคนมีแต่ท่านเด็ดๆทั้งนั้นแต่ละคนเนาะครับผมมาปลุกเสกในวันนั้นด้วยเนาะครับผมเนาะวันที่สิบสามเนาะก็คิดดูก็เอาแค่ครูบาอาจารย์ก็สุดนะครับเนาะ ก็เด็ดๆอาจารย์โขงก็ไม่ธรรมดานะครับตะกรุดท่านก็ ก็ เหนียวได้เหมือนกันนะครับตะกรุดของท่านเนาะตะกรุดท่านเกี่ยวกับเหนียวเกี่ยวกับอะไรเนาะก็สุดเหมือนกันอาจารย์โขงไอ้หลวงปู่แล้วก็หลวงปู่อะไรผมก็จำไม่ได้อันนั้นหลวงปู่ก็ท่านมีเมตตาสุดยอดครับอันนั้นพอดี ไอ้ก็ได้ หลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลาท่านมาไม่ได้เนาะครับผมเนาะก็เลยไม่ได้เชิญเพราะว่าท่านติดธุระเกี่ยวกับการรักษาฟักฟื้น เรื่องสภาพร่างกายท่านเนาะครับผมเนาะท่านก็ ก็แข็งแรงดีอยู่เนาะหลวงปู่มหาศิลาเนาะแต่ว่าพอดี ท่านไม่ได้มาเนาะครับผมก็เลย ก็เลยท่านไม่ได้ปลุกเสกนะตามจริงก็ในพิธีเจ้าของพิธีเขาก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ตั้งใจว่าจะ เชิญท่านมาแต่พอดีท่านได้ไปเขาเรียกว่าได้ไปเจาะเลือดได้จะไปอันนี้เนาะครับก็ร่างกายท่านก็อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับการปลอดเชื้อเชื้อโรคนะครับผมเนาะก็ ก็ถือว่า พิธีนี้ก็สุดยอดครับผมเนาะแล้วก็พอรับเหรียญก็พากันต่างกันรับเหรียญแค่ วันที่สิบสามเนาะสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนาะก็แค่สามวันก็ถือว่าได้รับเหรียญกันเกือบหมดทุกคนเนาะแล้วก็มีคนถูกหวยกัน ระนาวเลยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าราคาเลยพุ่งกระฉูดไปเลยนะครับภายในพริบตาครับผมตอนนี้ <laughs> ก็ ก็ถือว่า ก็ต้องเอาตอนนี้ครับผมเนาะเพราะว่าก็เหมือนนาคเจ็ดกษัตริย์นาคเจ็ดเจ็ดเจ็ดกษัตริย์นี่ก็ราคาก็ไม่ลงนะครับเนาะ ราคาก็ไม่ลงเลยนะครับนาคเจ็ดกษัตริย์เนาะก็อันนั้นก็เมตตาค้าขายโชคลาภก็มีเนาะแล้วแต่ก็อยู่กับบาปกับบุญกับอันนี้ของตัวเราด้วยเนาะครับผมเนาะว่าเท่าไหร่อะไรไงเนาะครับผมเนาะมันก็อยู่กับที่เราทำบุญมาด้วยเนาะ <laughs> เนาะก็มันก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนเอาไปก็ถูกหวยบางคนเอาไปก็ขายขายค้าขายดีเนาะ นี่ครับราคามันก็เลยแรงเนาะตอนนี้ก็ผมว่า หน้ากากทองคำอีกหน่อยนี่สองหมื่นก็เอาไม่อยู่ครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมาเผื่อผมหาได้เนาะครับผมเนาะหน้ากากทองคำรู้สึกจะมีเก้าสิบองค์นะครับผมเนาะเก้าสิบองค์เก้าสิบ อันนี้ก็น่าจะมีสองเก้าเก้ามั้งผมก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวน้องไปเช็คอีกทีนึงเนาะสร้างน้อยครับผมแต่ละเหรียญก็สร้างน้อยขนาดอันนี้ก็พันองค์หรือพันห้าเนี่ยพันองค์มั้งนี่ครับทองแดงเนาะทองแดงจะไม่ออกสีแดงๆน่าจะออกเป็นเงินเงินยังไงนะ อันนี้ก็สร้างสามร้อยองค์มั้งนี่ครับเนาะไอ้ทองระฆัง เนื้อทองระฆังเนาะ ครับประมาณนี้ก็คิดดูครับสามร้อยหรือเท่าไหร่เนี่ยน้องก็ไม่แน่ใจเนาะครับผม เอ้ยอันนี้มันร้อยสิบแปดมั้งไอ้ น่าจะ สองร้อยสิบแปดสร้างน้อยครับผมถือว่าสร้างน้อยมากครับผมสำหรับรุ่นนี้เนาะก็เลยเป็นที่ต้องการน้อยกว่านาคเจ็ดกษัตริย์ด้วยเนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาครับผมเนาะ ก็สิบห้านาทีแล้วเนาะถ้าใครสนใจก็ลองทักมาเนาะมาคุยราคากันอีกทีนึงเนาะครับผมเนาะอยากได้ไงเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้ล่างๆเดี๋ยวน้องจะมาชมให้ชมกันอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปเนาะครับผมเนาะสำหรับ สุดท้ายนี้น้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชมรับฟังกันเนาะครับผมกราบขอบพระคุณครับ